สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบในบรรยากาศที่ไร่ของพี่กบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลง น้ำดำน้ำดำโอชีนะครับ นี่ฮะ แตกยอดค่อนข้าง เติบโตขึ้น นะต่อเนื่องเลยนะฮะแตกยอดตลอดเลยนะครับ ปลูกเมื่อเดือนมิถุนาก็ปลูกมาประมาณสัก หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับ นะต้นนี้นะฮะแล้วก็ล็อกนี้ ก็เป็นน้ำดำส่วนใหญ่แล้วก็มีแซมด้วยพวงมณีนะครับมีพวงมณีด้วยนะครับ ก็เมื่อก่อนตรงนี้พี่กบก็จะมีการเรียกว่า ทำรังนะฮะบริเวณโคนทุเรียนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับข้อดีคือหน้าแล้งนะมันคุมความชื้นได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยฮะมันจะเป็นแบบนี้เพื่อนครับ นี่ฮะพาดูตรงนี้นะครับ ข้อเสียคือหญ้านะฮะแต่ถ้าเราใช้กิ่งไม่ใหญ่นะครับก็ก็โอเค ไม่ ไม่กระทบมากนะครับแต่ถ้าเรากิ่งใหญ่ๆนะครับกิ่งไม้ใหญ่ๆกิ่งแห้งนะประกบใช้กิ่งแห้งนะครับใหญ่ๆเนี่ยถ้าเอามาทำเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหญ้าเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นมาคลุม ขึ้นมาคลุมแบบนี้นะครับเพื่อนครับ ขึ้นมาคลุมโคกทุเรียน มันก็เวลาเราใส่พวก ปุ๋ยพวกอะไรต่างๆนะครับหรือรดน้ำเนี่ยมันก็จะกว่าจะจะมันจะ น้ำเราประหยัดน้ำใช่ไหมครับมันก็จะซึมลงดินค่อยๆกว่าจะรากทุเรียนมันจะได้นะครับมันก็จะมันก็ต้องผ่านชั้นพวกนี้นะครับ ผ่านชั้นพวกนี้ลงไปนะครับแต่ถามว่ามันเสียหายไหมมันก็ไม่มีเสียหายอะไรน้ำสุดท้ายมันก็ลงดินอยู่ดีนะครับ ลงดินอยู่ดีแต่ว่าถ้าเรากิ่งใหญ่เกินไปนะครับหญ้ามันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้นมาคลุมคุมบริเวณนี้นะครับเพื่อนครับมันจะขึ้นมาคุมบริเวณนี้มันก็จะเป็นโคกสูงแล้วก็หญ้าที่บางต้นนะครับมันจะงามมันก็จะงามเอางามเอานะครับสุดท้ายนะโคนทุเรียนเราก็จะมีหญ้าเยอะเกินไปนะครับแล้วเราจะแต่งเรียกว่า เหมือนว่าเรามันอาจจะไม่ชอบเนาะว่ามันจะไม่สวยนะบริเวณโคกทุเรียนเราจะไม่สวยนะฮะ มันดูแล้วมันเหมือนว่ามันมีหญ้ารกเกินไปนะครับเพื่อนๆครับเพราะนั้นเนี่ยฮะการใช้พวกกิ่งไม้นะครับ มันดีในแง่ของการทำให้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับมันมี โปร่งอากาศนะครับ ช่องระบายอากาศรูอากาศได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้หน้าแล้งเนี่ยนะครับความชื้นบริเวณนี้จะดีมากๆนะครับต้นไม้ก็ก็สดชื่นนะครับตลอดเขียวเขียวขจีตลอดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการความ สะอาดความเรียบร้อยความดูแล้วฮะมันไม่ไม่รกเกินไปนะครับ พี่กบแนะนำให้เอาเอาไม้นะตอนนี้พี่กบก็ดึงดึงไม้พวกนี้ออกนะฮะ ดึงออกอยู่นะครับ ดึงออกแล้วก็เราก็เอาไม้เนี่ยนะครับมา มาสับหรือมาทำเอ่อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นทำเป็นปุ๋ยหมักหรืออะไรก็ได้นะครับเอ่อไม้พวกนี้นะครับให้อายุมันให้มันผุพังไปเลยแล้วก็ค่อยค่อยเอามาทำเป็นปุ๋ยใส่โคกทุเรียนเอ่อก็ก็ได้นะครับแล้วแต่นะฮะเพื่อนๆครับแต่ว่าปัญหาก็คือเป็นแบบนี้นะครับเอ่อข้างล่างนี้มันก็โปร่งอากาศได้ดีมากเลยนะฮะมันคลุมดินได้ดีเพื่อนๆครับ แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละคือมันจะมีหญ้าเข้ามาคุมโคนนะครับแล้วก็เราทำงานบางทีมันอาจจะไม่ ไม่เรียบร้อยดูแล้วไม่ไม่ อืมอืม นี่ฮะ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ ความชื้นการรักษาความชื้นบริเวณโคนทุเรียนดีมากๆนะครับดี อืมแต่ว่าปัญหาเรื่องเนี้ยที่เล่ามาให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ฮะปัญหาพวกหญ้าพวกอะไรมันจะขึ้นมาคุมคุมโคกทุเรียนเรา นะครับข้างบนก็จะเป็นแต่หญ้านะครับเต็มไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นพี่กบก็เลยเอาออกนะครับ อ่าก็จะมีการดึงออกบ้างนะครับอ่าแล้วก็เราก็จะ เอากิ่งเนี้ยเอาไปสับหรือไปปั่นนะสับเป็นเป็นเศษเป็นเศษไม้นะฮะเศษไม้เศษอินทรีย์วัตถุต่อไปนะครับ ปล่อยให้มันเป็น หมักไว้ให้มันเป็น เน่าให้มันยุ่ยให้มันเปื่อยนะครับแล้วค่อยเอามาใส่ทีหลังนะครับหรือเอาไปทำเป็น วัสดุปลูกต้นไม้ดินปลูกต้นไม้ต่อไปหรือก็ใส่โคนทุเรียนต่อไปในอนาคตนะครับ อ่าตอนนี้นะครับพี่กบก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนการการใช้รูปแบบแบบนี้นะครับบางต้นก็มีการดึง เศษไม้ออกแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ทิ้งนะไม่เผานะครับพี่กบเอามา หมักไว้ เป็นปุ๋ยหมักต่อไปนะครับผสมกับใบไม้ผสมกับอะไรต่อไปนะครับแต่ว่าบริเวณ ข้อดีที่ผ่านมาก็คือทุเรียนเรานะครับสดชื่นมากๆเลยนะฮะเพราะมันมีตัวคลุมดินรักษาความชื้นหน้าแล้งนะครับแต่หน้าฝนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับเพื่อนครับ หน้าฝนมันมีความชื้นอยู่แล้วเนาะนะครับ เผลอๆเราต้องเอาออกด้วยนะครับหน้าฝนอย่าอย่าไว้นะ บนโคกนะครับมากเกินไปเดี๋ยวมันจะมีความชื้นนะเชื้อราอะไรจะเข้ามารบกวนทุเรียนเราอันนี้พี่กบเอาออกนะครับเดี๋ยวจะย้ายไป ไว้ใน แปลงเรียกว่าใน ล็อกที่พี่กบทำทำปุ๋ยหมักใบไม้ไว้นะครับเดี๋ยวจะย้ายเข้าไปไว้ตรงนั้นเลยนะครับ นี่ฮะ บริเวณโคกทุเรียนของพี่กบที่ ที่ทำรังนะฮะตอนนี้มันก็อยู่ประมาณนี้แล้วนะครับเพื่อนครับ ไม้บางบางบาง ชิ้นเนี่ยนะครับมันก็ยังยังไม่ไม่เน่าไม่ไม่เปื่อยนะครับมันก็มันจะทำให้เรานะพื้นที่นะบริเวณโคกทุเรียน มันรกด้วยนะเพื่อนครับ มันรกด้วยนะครับ ก็พี่กบว่า ไม่ควรเอามาวางแบบนี้นะครับ ไม่ควรเอาไปหมักไว้ก่อนดีกว่านะครับเพื่อนครับ เอาไปหมักเอาไปสับหรือไปปั่นไม้พวกนี้ให้มันเป็นเศษไม้เล็กๆก่อน แล้วค่อยเอามา หมักได้หนึ่งปีให้หลังแล้วค่อยเอามาใส่โคนทุเรียนดีกว่านะครับเพื่อนครับ แต่ถามว่ามันดีไหมรักษาในแง่ของความชื้นดีมากๆเลยนะเพื่อนครับ ความชื้นที่ผ่านมามันรักษาความชื้นได้ทำให้ทุเรียนเราสดสดสดชื่นมากๆนะเพื่อนครับ เนาะ อ่า พี่กบก็ดึงออกแล้วนะครับ ดึงออกเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้กองไว้ เป็นสัดส่วนเป็นที่เป็นทางของเขานะครับ นี่ครับมันก็โอเครักษาความชื้นได้ดีมากๆเลยนะแต่อย่างที่บอกนะครับพี่กบก็จะเอามาไว้นะมากองไว้ในนี้นะครับ เอาไว้เป็นปุ๋ยหมักต่อไปนะครับเพื่อนๆครับจะดึงมาไว้ในนี้นะครับผสมกับใบไม้นะครับ ใบไม้ต่างๆที่พี่กบเก็บไว้นะฮะกองไว้ตรงนี้เป็นปุ๋ยหมักต่อไปแล้วเอามา ใส่ค่อยค่อยเอามาใส่ทุเรียนต่อไปนะครับ นะนี่ก็ นะเป็นการเรียกว่าทดลองทำเนาะพี่กบก็ทดลองทำดูว่าอ่ามันดีไม่ดียังไงก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะครับเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับนะ ก็วันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ